วันนี้นะครับใครตามหา Mercedes-Benz C-Class ตาถั่วนะครับฟังดีๆครับวันนี้ผมมี C-Class C180 Kompressor เครื่องฝาร่องนะครับย้ำว่าเป็นเครื่องฝาร่องเป็นเครื่องฝาตัวใหม่แล้วนะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องตัวเดียวกับ SLK ตัว 171 เลยนะครับในปี 04 เลยวันนี้ เรามีสภาพพร้อมใช้นะครับราคาพิเศษเป็นแค่ 299,000 บาทไปดูกันครับว่าเครื่องฝาร่องน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันครับ สวัสดีครับเนมจากช่อง No Name นะครับ วันนี้ No Name พามารีวิวรถยอดนิยมประจำช่องนะครับคำว่ายอดนิยมก็คือมันก็ขายดีจริงๆวันนี้เรามารีวิว Mercedes-Benz C-Class เป็น C180 Kompressor นะครับ ตัว W203 เนี่ยเป็นตัวที่ผมรีวิวค่อนข้างเยอะแล้วก็น่าใช้อย่างที่ผมบอกนะครับเพราะหนึ่งเนื่องจากว่าตอนนี้ราคาจากเมื่อก่อน2ล้านกว่านะครับบางตัวที่เป็นตัวท็อปก็3ล้านตอนนี้ราคาเหลือแค่ไม่ถึง300,000แค่ 10% จากราคาเมื่อก่อนนะครับดังนั้นจึงเป็นรถที่น่าใช้นะครับเพราะหนึ่งคือ สมรรถนะยังดีอยู่เลยนะครับ 2ช่วงล่างดีนุ่มนุ่มมากเลยนะครับ3ก็คือตอนนี้อะไหล่ซ่อมไม่ได้แพงนะครับอย่างที่ผมเคยพาซิ่งไปให้ดูเรียบร้อยแล้วว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับพวกช่วงล่างเนี่ยไม่ได้แพงกว่ารถญี่ปุ่นเลยดังนั้นตอนนี้เป็นออปชันที่น่าใช้มากๆนะครับโดยเฉพาะคันนี้นะครับผมมี C-Class W203 ไปหลายตัวเลยนะครับ C-Class เนี่ยจะมีตัวย่อยค่อนข้างเยอะแต่ตัวนี้ที่ผมอยากจะนำเสนอคือตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่อง C180 Kompressor นะครับ Kompressor ก็คือเครื่องที่มี supercharge นะครับตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน 1,800 ซีซีซึ่งเป็นเครื่องฝาร่องซึ่งเป็นเครื่องหายากส่วนใหญ่จะเป็นฝาดำแล้วแรงม้าแล้วก็แรงบิดเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับซึ่งเป็นเครื่องตัวเดียวกับ SLK ตัว 171 ด้วยเดี๋ยวไปดูนะครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนี่ครับมาดูสเปคของ Mercedes-Benz C-Class ตัวนี้เป็น C180 Kompressor ปี 04 ตัวหายากอย่างหนึ่งเพราะตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 1,800 เบนซิน 1,800 ซีซีนะครับพร้อม Kompressor ซึ่งเป็นเครื่องฝาร่องตัวนี้รุ่นรถเป็น W203 ปี 004 นะครับ 2004 ซึ่งตัวนี้เป็นเครื่องฝาร่องซึ่งฝาร่องเนี่ยให้แรงม้านะครับประมาณ 164 ถึง 170 เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องตัวเดียวกับ Benz ตัว CLK 200 Kompressor นะครับในปีใกล้ๆกัน ดังนั้นเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องที่ค่อนข้างขับมันเลย คันนี้รถแต่งนะครับมาสภาพดีมากนะครับ เปลี่ยนแม็กเดี๋ยวมาดูแม็ก AMG เปลี่ยนเบรก AMG มาด้วยนะครับ ให้ดูสีก่อนนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นสีบรอนซ์จากโรงงานนะครับ รถเดิมๆไม่มีชนหนักเลย รถคันนี้เป็นรถ 2 มือนะครับ เจ้าของดูแลดีมากจริงๆนะครับ มาดูไฟนะครับ ไฟอันนี้เนี่ยข้างในเขาเปลี่ยนเป็นหลอดไฟ LED เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไฟขาวหมดนะครับ นี่คือกันชนชิ้นเดิมๆเลยนะ สีเดิมๆเลยนะครับ คันนี้ผมได้มาเนี่ยแค่ล้างเท่านั้นเลย สภาพดูดีมากนะครับ อย่างที่ 2 คือ ล้อครับ ตัวนี้เป็นล้อ AMG พร้อมเบรก AMG สอรองแค่เบรกกับล้อก็แพง เจ้าของเขาเป็นคนชอบขับรถนะครับ เนี่ยเพิ่งใช้ยางเป็น Michelin Pilot Sport ด้วยนะครับ แต่เขาไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ยางใช้ได้อยู่เลย เบรกถือว่าดีนะ ช่วงล่างกระชับขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ ล้อเป็นล้อ AMG ขอบ 17 ตัวนี้เป็นตัว Elegant นะครับ โอเค นี่ไฟเลี้ยวนะครับ คุณดูสีนะครับ เนี่ย ดูทุกอย่างเนี่ยสีเดิมๆ รถสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกัน ดูห้องเครื่องนะครับ คันนี้รถเดิมนะครับ เนี่ยดูน็อตนะครับ เนี่ยน็อตก็น็อตเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยน็อตเดิมข้างในเนี่ยสภาพเดิมนะครับ เครื่องเดินดีปกตินะครับ ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 1,800นะครับ ฝาเป็นฝาร่องแบบนี้เลยนะ เนี่ยครับ รถเดิมๆเลยนะครับ เครื่องเดินนิ่งปกติ นะครับน็อตหัวน็อตยังสีเดิมอยู่เลยนะครับ เนี่ยรถสภาพเดิมๆเก่าเก็บอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าน่าใช้นะครับ เครื่องเดินนิ่งมากนะครับ โอเค สีโดยรวมถือว่าดีนะครับ มาดูข้างหลังนะครับ ตัวนี้จะ 03 นะครับ ไฟจะเป็นไฟก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น minor change นะครับ ไฟเป็นไฟแบบนี้ ก็ดูสวยอีกแบบหนึ่งแล้วแต่คนชอบนะครับ ดูข้างหลังนะครับ เนี่ยสีทุกอย่างโดยรวมถือว่าดีมากอะ่ะ ถือว่าสภาพดีนะครับ คันนี้สำหรับคนที่ชอบเดิมๆนะ แล้วก็ขับมันๆเนี่ยผมว่าเหมาะนะครับ เนี่ย ข้างในทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ เนี่ยชิ้นนี้ก็ชิ้นเดิมนะครับ ไม่ขาดเลย เนี่ยครับ คนที่เขาดูแลรถดีๆนะครับ จะรู้เลยว่าเนี่ยคือดูแลดีนะครับ มันจะมีเหมือนพลาสติกตรงนี้อยู่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อุปกรณ์ความช่วยเหลืออยู่นี้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยข้างหลังนะครับ ยาง Bridgestone เดิมๆเนี่ยอุปกรณ์เดิมหมดนะครับ ข้างหลังเดิมหมดนะครับน็อตก็น็อตเดิม เนี่ยรถแบบนี้สภาพดีมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าข้างในเป็นยังไงครับ เปิดประตูรถนะครับโอเค นี่กุญแจนะครับผมเปิดแล้ว สิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูก่อนคือดูสภาพนะครับ อันนี้คือตัวซดสีเดิมๆนะครับส่วนใหญ่ใช้ได้ปกติหมดเลยนะครับนี่ให้ดูเบาะนะครับ นี่คือเบาะเดิมนะครับ ผมไม่ได้หุ้มอะไรใหม่เลยนะนี่คือเบาะเดิมนะ จริงๆเขาผมมากับรถก็มาเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ดูสะอาดสะอ้านนะครับโอเคสตาร์ทรถกันนะครับ คันนี้นะครับ ไมล์ทั้งหมดนะครับno noti malfunction นะครับ คันนี้นะครับไมล์203,000นะครับรถไม่มีไฟโชว์อะไรเลยนะครับเนี่ยดูได้เลยนะครับ รถไม่มีไฟโชว์นะครับปกตินะครับพวกจอตรงนี้นะครับเลือนลางหมดแล้วคันนี้จอปกติดีหมดนะครับ มาดูนะครับนี่กระจกนะครับ เนี่ยพับกระจกปรับกระจกได้หมดนะครับเนี่ยปรับให้ดูนะฮะ ปรับได้อยู่นะครับ กระจกฝั่งนั้นก็ปรับได้นะครับเนี่ยกระจกใช้งานได้ปกตินะครับพับก็พับได้เลยนะฮะ ฟังก์ชันส่วนใหญ่ผมบอกเลยว่า ใช้งานได้ปกตินะครับอย่างที่สองนะครับ คนใช้จอดในที่ร่มตลอดนะครับพลาสติกพวกนี้ไม่แตกเลยนะครับ ปกติแตกกันหมดนะครับเนี่ยตรงนี้แตกนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับเกะ CD เดิมยังอยู่นะครับเนี่ยเล่มรถ Mercedes-Benz ยังอยู่เลยนะครับ เล่มทุกอย่างอยู่เลยนะฮะ นี่มีประวัติที่เขาซ่อมมาตลอดนะครับเนี่ยเล่ม บุ๊กทุกอย่างอยู่นะครับ รถสภาพเนี่ยช่องแอร์นะครับก็ไม่แตกนะครับนี่แอร์เดิมๆเลยนะครับไม่ได้พ่นสีเลยนะครับเนี่ย ผมบอกเลยว่ารถเดิมๆรถเข้ามาดีมันก็จะดีอย่างนี้นะครับโอเคตัวนี้ก็ ที่เอาเบาะข้างหลังลงนะครับล็อกนะครับ ESP นะครับไฟฉุกเฉินเครื่องเสียงนะครับ บอกเลยว่ายังดีอยู่ CD ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่แล้วแต่ CD นะครับ อันนี้วิทยุอันนี้ช่องนะดูช่องนะครับ คือเนื้อทุกอย่างยังดีอยู่ไม่ได้ถูกจอดตากแดดมานะครับแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ ปุ่มกดทุกอย่างสะอาดนะครับ นี่เดิมๆเลยนะครับ ทุกอย่างเป็นสีเดิมอีกหนึ่งอันคือตรงนี้ส่วนใหญ่นะครับที่ผมเจอนะ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะครับมันแตกหมดแล้วนะครับอันนี้ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นะครับ เก๊ะนะครับ ใช้งานได้ปกติเหมือนกันนะครับ นี่ปกติหมดทุกอย่างเลยนะครับ โอเค เนี่ยเบาะนะครับ ดูเบาะ สวยงามมากนะครับ ข้างบนนะครับ ไฟนะครับ นี่ใช้งานได้ปกตินะครับ กระจก ข้างหลังนะครับ เบาะข้างหลังไม่ได้นั่งเลยครับ คุณลุงเขาเจ้าของเก่าเขาอายุเยอะแล้วนะครับ รถสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับ รถแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าแล้วการขับจะเป็นยังไงบ้าง เรามาลองเหยียบ Mercedes-Benz C-Class ดูนะครับ ดูนะ อันนี้ลองถนนโล่งๆนะครับ ผมลองเหยียบสุดดูนะ นี่ครับ เสียงเครื่องใช้ได้เลย เครื่องนิ่งอยู่เลยนะครับ เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดึงนะครับ แต่มันไหลเรื่อยๆจริงๆนะครับ เหยียบแล้วมาเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกอย่างหนึ่งก็คือความนุ่มนวลนะครับ แล้วเบรกนะครับ พอคันนี้เบรกเนี่ยรู้เลยว่า เบรกดีมากนะครับ เพราะเขาเปลี่ยนเบรก AMG มา เดี๋ยวไปดูครับสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ โอเคครับ เห็นสภาพของ Mercedes-Benz C-Class W203 รถคันนี้ปี 04 นะครับ เป็น 1C180 Kompressor สภาพแต่งพร้อมใช้เลย สภาพเดิมๆ ใครหารถเดิมๆ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ วันนี้สภาพแบบนี้นะครับ ภายในใช้ได้เกือบหมดทุกอย่างนะครับทำมาให้หมดแล้ว ราคาพิเศษนะครับ 299,000 บาท ผมบอกเลยว่าซื้อรถ ถูกกว่านี้มีนะครับ แต่ถ้าคุณซื้อรถโทรมอ่ะ ตามช่องหลาย ๆ ช่องจะบอกอยู่แล้วนะครับ ว่าซื้อรถโทรมเนี่ย ผมว่ามานั่งทำมันเหนื่อยนะครับ แล้วไม่จบด้วย คันนี้นี่เท่าที่ผมดูเจ้าของเก่าเขารักมากนะครับ เครื่องเสียงเก่ายังใช้ได้หมดปกตินะครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาที่ 061-745-6222 นะครับ 081-908-2026 นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง No Name ด้วยนะครับ เดี๋ยว No Name จะพาไปซิ่งไปซ่อมที่ไหนอีกดูกันนะครับ ใครสนใจคันนี้รีบเลยครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย